สวัสดีครับพี่พี่น้องๆมาพบมาพอกับบรรยากาศยามมื้อแลงครับ ของค่ำวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ ก็เห็นมาเบิ่งบักอือครับกำลังได้เจ็ดสิบห้าวัน กำลังขึ้นนวลหนึ่งครับ บักอือกำลังขึ้นนวลหนึ่ง นี่ครับ นวลหนึ่งคือหยังนวลหนึ่งก็คือเพิ่นกำลังเริ่ม เริ่มออกสีมนๆครับสีมนๆสีเริ่มเริ่มสีเริ่มสีแก่เริ่มสี อายุเริ่มจะได้เก็บครับ นี่ครับนวลหนึ่ง ก็สีประมาณนี้ครับนวลหนึ่งก็สีอยู่ประมาณนี้แหละ นี่กำลังเหลือมนวลหนึ่งครับ หรือปีนี้ก็เฉลี่ยอยู่น่าจะ หาหกโล ต่อหน่วยครับ กำลังขึ้นนวลหนึ่ง บางหน่วยเพิ่นก็สลัดถิ่มครับ ประมาณนี้ครับกำลังสีขึ้นนวลหนึ่ง กะข้าวแววๆว่าลักเลขสองหลักอยู่ครับราคา สี่ห้าหกเจ็ด หน่วยสี่ห้าหกเจ็ด จับสี่โลขึ้นไปครับ อย่างนี้ว่า ก็ก็ถ้ามันได้ราคาทำประมาณสิบบาทนี่ก็ถือว่าดีแล้วครับ ผมบ่ค่อยหวังหลายดอก <laughs> นี่ครับ กำลังนวลหนึ่งเบิ่งแน่เบิ่งสีที่ออกนวลๆจักหน่อย นี่ครับ ผิวเพิ่น มันล่มแล้วก็ไอ้ใบ ใบเฮ็ดให้ผิวเป็นบ่งามครับเป็นขยุกขยัก ตอนตอนเพิ่นน้อยๆเป็นโดนเติบตัวนี้น่าจะเป็นหนอนแล้ว นี่ครับ ใกล้เริ่มใจจะเก็บแล้วครับอีกน่าจะบ่เกิน เอ่อ สิบ ห้าถึงยี่สิบวัน น่าจะได้เก็บครับ ผมก็ขายตามให้แพงมันละครับตลาดเจริญศรีอุบลเฮาวรินทร์ เนี่ย นี่ครับ นี่คือลักษณะนี้คือนวลหนึ่งครับขึ้นนวลหนึ่งกำลังเริ่มเริ่มเริ่มนะครับวันขึ้นกำลังเริ่มจะเป็นนวลหนึ่งบือ นวลเนี่ยนวลแกนดีครับ ใส่ได้อยู่ ก็รุด สลัดถิ่มหลายอยู่ครับมือผม จริงๆจงไว้ต้นละหน่วยเครือละหน่วยกะ แล้วเครือกับบ่มีหน่วยครับนี่คือจังเครือนี่ก็บ่มีหน่วยครับ เครือนี่ก็มีอย่างนี้นะครับ เครือนี่บ่มีหน่วย มันสลัดถิ่มครับ ผมก็บ่แน่ใจกันเป็นหยัง เริ่มออกออกออกเกแล้วครับ ไกลแล้วไกลแล้ว อีกบ่นานนะครับก็ได้เก็บ เอานี่ครับพ่อกับแม่ก็กำลัง กำลังเห็นเราเล็งน้ำ รดน้ำ สำหรับฟักทองปีนี้ก็รู้สึกว่าเฮ็ดยากแห้งครับ อากาศมันเย็นโพดหรือจังไดมันก็บ่แน่ใจกัน เป็นเป็นเป็นลูกบ่ค่อย บ่ค่อยเต็มที่ หน่วยบ่ค่อยเต็มที่ครับแต่ละหน่วยเป็นหน่วย เป็นหน่วยเป็นตาใหญ่แต่ว่าก็บ่ใหญ่นะครับ ผมก็บอกบ่ถือคือกัน นี่ครับ ลักษณะสีของการขืนนวลหนึ่ง เปิดอื่นมานวลหนึ่งครับ อึ๊บ ย่างยากแน่หน่อย หน่วยบ่ค่อยดกปานใดครับมันสลัดหน่วยถิ่มเพราะว่านี่ว่าเก็บถิ่ม สลัดถิ่มหลาย มันบ่รู้มันเป็นหยังกันครับสลัดสลัดหน่วยถิ่มผมก็ ยังบ่ทันเข้าใจปานใดนะมันเป็นนำหยัง คือสลัดทิ้งเบิดเลย ฟักทอง อากาศเป็นอากาศบ่จัก นี่ครับ เดี๋ยวหอตอนเก็บเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ลงอีกทีหนึ่งครับ มันติดต่อพ่อค้ามันเบิ่งอยู่ ประมาณ อาทิตย์หน้าแล้วผมจะให้พ่อค้ามันเบิ่งว่า เพิ่นจะตีราคาให้จังใด เพิ่นจะซื้อจังใดนะครับ บักอื้อ อยู่ประมาณ สี่โลขึ้นไปครับบักอื้อผม ประมาณสี่โล กระปูดกระปีดดีครับหน่วย บ่มีจัมโบ้หรอกมีแต่ใส่พอดีกิน ว่าใหญ่หลายมันก็กินยาก บรรยากาศยามแลงกับตะเวนตกดิน ใหญ่หลายมันก็กินยากครับ ใหญ่หลายขายยาก บ่มีดอกผู้ใดซื้อบักอื้อไปกินหน่วยละสิบห้าโลครับ สิบสองโลหายาก เมื่อแรกก็ซื้อหน่วยละสี่ห้าโลนี่แหละ แม่นบ่ผมว่าผมเคยซื้อซื้อกินประจำผมปลูกผมก็ซื้อกินหน้าหน้าฝนผมก็ซื้อเด้เพราะว่าอยู่บ้านผมก็กินบักอื้อประจำเหมือนกันครับ กินฟักทองประจำ ซื้อกันหน่วยละสี่ห้าโลเต็มที่ครับแบบใหญ่ล่ะ เออ สี่ห้าโลน่ะเงินร้อยเลยครับหน้าฝนนะ บรรยากาศยามมื้อแลง สวนข้างบ้าน คลิปนี้ขอปิดคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับมาอัปเดตให้เบิ่งว่า บักอือผมมันหอดใสแล้วจะได้ขายบ่ นี่ครับ กำลังขึ้นนวลหนึ่ง ก็ขอบคุณที่นาที่มาตามติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวต่อไปสิเป็นไทยการอัปเดตของพันธุ์ข้าวตอกผมปลูกได้สองอาทิตย์แล้วครับ ขอบคุณครับ